คุณสมชายคะสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ วันนี้เราอยู่กับคุณหมอสุนีนะคะ เชิญปรึกษาได้เลยค่ะ
ครับก็คือว่าผมเวลาจะมีเพศสัมพันธ์นะครับ
ครับ
ค่ะ
อ่ามันมันมันเสร็จเร็วครับประมาณสองนาทีได้แล้วผมก็ไปซื้อยาเป็นพวกยาทนนะครับ
อือฮึ
อืม
ยาทนนะฮะ
ครับครับเป็นยา
มันเป็นลักษณะเป็นยังไงคะ
มันเออมันเป็นยังไงยาทนนี่
มันมันมันเป็นมันเป็นน้ำใสๆเหมือนเวลาทาแล้วมันจะเย็นนะครับ
ครับ
อื
อืม
ม
ครับ
ไม่ใช่ไฮโดรเจนเพอร์ออกไซด์นะไม่ใช่
แล้วทาไว้ ไม่ใช่ครับผมซื้อ
ไม่ใช่
ค่ะ
จากตามท้องตลาดนะครับไม่รู้ว่าเวลาเราใช้แล้วจะเป็นอันตรายต่อต่อต่อผู้หญิงไหม
อ๋อครับแล้วทางทางภรรยาคุณสมชายเขาพูดอะไรบ้างหรือเปล่าครับว่ามันเจ็บมันอะไรมีไหม
ค่ะ
เขาเขาเขาก็ไม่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 พูดแล้วก็ถามว่าทำไมนานนะก็บอกว่าใช้ยาก็ถามว่าเป็นอันตรายต่อแม่เปล่าก็
อ๋
อ๋อ
ถามว่าอย่างนี้
อ
บอกบอก
อะฮะ
ผมก็บอกไม่รู้
อ๋อทำไมนานจังอ๋อเข้าใจละ
อา
อ่า
ไม่ทราบว่าเขาชาด้วยไหมคะคุณสมชายคะ
เขาเขาไม่ทาเขาไม่เขาจะไม่ทาเขาจะ
เขาไม่ชาเหรอคะ
อ๋อ
ไม่ใช้เขาจะไม่อะไรเลยครับ
เหรอคะส่วนใหญ่แล้วตอนที่คุณคุณสมชายทาเนี่ยทาตอนที่กำลังปฏิบัติภารกิจในครึ่งหนึ่งแล้วองคชาตยังแข็งตัวแล้วทาหรือเปล่าคะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่า
อา
เปล่าเปล่าครับก่อนก่อนจะก่อนจะนั่นก็ทาทิ้งไว้ในในในนั่นก็บอกว่าทาทิ้งประมาณยี่สิบนาทีแล้วล้างน้ำด้วยน้ำเปล่านะครับ
คะ อื
อ๋อ
อ๋อ
ม
ทาเสร็จแล้วให้ล้างแล้วถึงจะมีกิจกรรม
ครับครับ ครับครับครับ
เอ๊ะอย่างนี้ก็
อืม
ไม่น่าจะ
เออนะ
อย่างนี้ก็ไม่ไม่ไม่น่าจะเป็นหนึ่งไม่น่าจะเป็นยาชาเฉพาะที่เพราะถ้าเกิดเป็นยาชาเฉพาะที่เป็นไซโลเคนหรือเป็นอะไรหรือเป็น
เออนั่นแหละสิ
เค วาย เยลลี่หรือเป็น
มันจะจิ้ว
มันจะอืมมันก็จะเป็นแบบก็คือทาตอนนั้นก็ชาตอนนั้นแล้วปฏิบัติภารกิจตอนนั้นทำให้เราอยู่ทนแต่ถ้ากรณีอย่างนี้เนี่ยมันน่าจะเป็นยายาที่ยี่สิบนาทีใช่ไหมคะคุณสมชาย
ค่ะ
ครับประมาณยี่สิบนาที
ถ้าอย่างนี้มันก็น่าจะเป็นยาที่ absorb เข้าไปแล้วใช่ไหมคะคือดูดซึมเข้าไปแล้วตรงส่วนหนึ่งถ้าถามว่าอันที่หนึ่งเนี่ยถ้าเกิดกรณีที่คุณสมชายไม่แพ้หรือไม่เกิดอาการข้างเคียงในเรื่องของคุณสมชายเนี่ยณณที่ใช้ครั้งแรกเนี่ยก็ไม่น่าจะเป็นอะไรแต่ถ้าเกิดใช้ไปนานๆนะคะคุณหมอว่ามันก็ไม่น่าจะดีเท่าไหร่ในเรื่องของคุณสมชายเองนะคะเราไม่แน่ใจว่ายาที่มันดูดซึมเข้าไปเนี่ยมันสะสมเข้าไปมากน้อยนานแค่ไหน
ไม่ ครับ
อืม
คุณสมบัติของยาเป็นอย่างไรน่าจะต้องเอายานั้นเนี่ยมาปรึกษาแพทย์ในส่วนของคุณสมชายนะคะ
ครับครับ
แต่ถ้าในส่วนของภริยาเนี่ยถามว่ามันจะมีอันตรายไหมแต่เนื่องจากว่ายาตัวนี้เนี่ยดูดซึมเข้าไปในในร่างกายของคุณสมชายเองในฝ่ายชายเองอะค่ะ
ในตัวของฝ่ายชาย
ครับ
คุณหมอคิดว่าตรงนี้เนี่ยไม่น่าจะมีผลกระทบกับภรรยา
ครับครับ
นะคะเพราะว่าเขาก็ไม่มีบ่นไม่มีอาการอะไรเลยใช่ไหมคะ
เขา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 ไม่บ่นเขาไม่บ่นเขาเขาบ่นแต่อย่างเดียวทำไมนานนัก
ก็คือนาน
น่ะ
เออแต่พอ
นี่ภรรยาอาจจะเมื่อยนะคะคุณสมชาย
ผู้หญิงก็อาจจะเริ่ม
ครับครับ
หมอว่าคงจะก็คงถ้าเกิดนานเนี่ยมันคงจะเมื่อยด้วยส่วนหนึ่ง
อืม
ครับ
แล้วก็ในในในส่วนตรงนี้เนี่ยถ้าเป็นเป็นยาชาเฉพาะที่เนี่ยอันนี้อาจจะมีผลต่อภรรยาเพราะภรรยาจะชาไปด้วยในช่องคลอด แต่ในในส่วนนี้เนี่ยผลต่อภริยาเนี่ยนอกจากความเมื่อยแล้วอาจจะความรู้สึกอึดอัดในช่วงนั้นว่ามันนานเนี่ยถ้าปัญหาทางด้านร่างกายจากยาเนี่ยคิดว่าไม่น่าจะเกิดนะคะ
ค่ะ
ครับครับ
อา
มีอย.
ท้องตลับ
ไหมคะ
ไม่มี
ไม่มีอะ
ไม่มี
ไม่มีไม่มี
ไม่น่ามีอะค่ะ
ไม่มี
คุณหมอว่าตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดไม่มีอย.รองรับด้วยนะคะแล้วยาเนี่ยคุณหมอว่าถ้าเกิดมันยิ่งดูดซึมทางผิวหนังตรงองคชาตของคุณสมชายเนี่ย
ไม่มี ครับ
อืม
ดูดซึมเข้าสู่ร่างกายคุณหมอว่ามันก็ไม่น่าจะดีอะค่ะ
อืม
อย่างน้อยๆนะก็ควรจะต้องเอามาปรึกษาแพทย์ดูซิว่ามันเป็นยาอะไรอะค่ะ
อืม
ครับครับครับ
อย่างนี้คุณหมอไม่แนะนำใช่ไหม
ไม่แนะนำอย่างยิ่งโดยเฉพาะอย่างยิ่งไม่มีอย.ถึงแม้ว่ามี
อืม
มีอย.เองเนี่ยมันนี่เป็นการรักษาที่ปลายเหตุ
อืม
ใช่ไหมคะในเมื่อเป็นการรักษาที่ปลายเหตุเนี่ย ทำไมถึงถึง หลังเร็วอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นในในส่วนนี้เนี่ยคุณหมอก็ไม่แนะนำอยู่ดีอะค่ะ
อืม
อาจจะมีพิษต่อร่างกายหรือเปล่า
ครับ
ต้องเอายามาดูด้วย
อ่าครับขอบคุณนะครับ
ค่ะ